วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิ สมเด็จโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เก้าสิบ เตียง เปิดให้บริการจริง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง นอกจากการดูแลประชากรในพื้นที่กว่า หกหมื่นห้าพัน คน ยังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดูแลประชาชนครอบคลุม ห้า อำเภอ อาทิ อำเภอเวียงสะ สามารถรักษาผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนด้านต่างๆ ช่วยลดความแออัดของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พัฒนาระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมอง Stroke Fast Track พร้อมระบบ อี เอ็ม เอส ระบบการส่งต่อ ระบบการขอคำปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมระบบประสาทของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพิ่มศักยภาพการวินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง มีแพทย์และทีมสหวิชาชีพดูแลผู้ป่วยที่ผ่าตัดสวนลากลิ่มเลือดทางสายสวน ซึ่งผู้ป่วยได้รับการรักษาทันเวลาปลอดภัย ลดความพิการและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีศูนย์ไตเทียมดูแลผู้ป่วยโรคไตอย่างครบวงจร และศูนย์ศัลยกรรมครบวงจร รวมทั้งการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร ในการใช้เทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เข้ารับบริการ ช่วยลดความแออัดและลดการรอคอย ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังวัดคลองฉนวน ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ เพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่ขยายผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงวัยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ เพื่อให้ผู้สูงวัยสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต มีสุขภาวะที่ดีจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ